เอาละจ้ะ
อ่ะพี่ปาย วันเกิดที่ผ่านมา
วันเกิดที่ผ่านมา
moment เป็นยังไงบ้าง
พวก moment เป็น moment ที่อบอุ่น เป็น moment ที่อบอุ่นมากเลยครับวันเกิดในปีนี้ ก็มาในธีม Have a Day ทุกคนไปให้กำลังใจกัน แล้วก็ไปร่วมสร้างความทรงจำด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนุกธนดลก็ไปเพื่อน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 ๆทุกคนไปร่วมแสดงความยินดีใช่ครับ
แฟนๆเนี่ยเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ในงานประมาณ 3,000 กว่าท่านเลยครับ ใช่
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย แน่น ๆ เลยครับ
จริงๆเราไม่ได้คาดหวังว่าแฟนคลับจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยตอนแรก
ทีแรกคิดว่าประมาณพันกว่าคน แต่เกินคาดมากเพราะว่าหน้าประตูอะก่อนประตูจะเปิดอะคนรอหน้าประตูประมาณ 2,000 ท่านเลยครับใช่
พอมันเห็นแล้วมันเป็นยังไงบ้างแฟนๆมารอแบบโอ้โห
มันดีใจมันแบบปลื้มมากที่แบบว่า เป็นครั้งแรกที่จัดงานที่กรุงเทพด้วย เราก็เลยแบบว่าคาดหวังมาก อยากให้ทุกคนมารวมกันเยอะๆ
แต่ไปไม่น้อยไม่กลัวแบบแฟนๆต่างจังหวัดน้อยใจหรอว่าแบบไม่ได้ไปจัดต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปีที่แล้วเราจัดที่ต่างจังหวัดไปแล้ว ปีนี้เราเลยบอกเดี๋ยวขอจัดกรุงเทพหน่อยนะ มันน่าจะใกล้ทุก ใช่ครับ
มีโอกาสได้คุยกับแฟนคลับไหม ต่างมาจากแบบ ไกลสุดอะไรอย่างเงี้ย
มีมาจากเรา
โอ
ใช่ครับผม้เดินทางมา แล้วก็มีมาจากปากใต้ยะลาก็มาครับใช่
แต่ก็มี live stream ก็เป็นพันคนหลายพันคน
live stream 6,000 ท่านครับ ที่อยู่ใน
คือปีนี้ก็คือแบบจัดเต็มมากปีที่29ของปาย
จัดเต็มเพราะว่าปีหน้าก็เลข3แล้วครับ ก็เลยจัดหนักจัดเต็มเลยปีนี้
กดดันไหมปีนี้จัดเต็มแล้วปีหน้าเลข3แล้วด้วย
ปีหน้าน่าจะเป็นแบบเป็น คนปวดหลังธรรมดานอน
เอออ่ะ
อะไรนะครับ ก็ปีนี้ก็ยังคงมีเหมือนเดิมใช่ครับผมก็ยิ่งใหญ่ เพราะว่าคนที่ให้ถ่ายรูปข้างๆอยู่ใช่ครับ
หลักล้านหลักล้านเลยไหม
ก็
เกิน
เกือบๆครับวันนี้มีเค้ก29 ชั้นใช่
เออ
เค้กเงินครับใช่ใช่ใช่
อะไร ของขวัญหลายคนเขาลุ้นของขวัญพี่นุ๊ก
ของขวัญ
รถสปอร์ตสรุปรถสปอร์ต
ขอบคุณสำหรับรถสปอร์ตที่ซื้อให้ด้วยนะครับแบบว่าเกินคาดมาก
เออ
ไปไหนก็พกพาไปได้สะดวกมาก บังคับไว้ผมเองครับ
ผิดหวังไม่เห็นของขวัญตอนแรกแบบเป็นรถสปอร์ตจริงๆแต่มาเป็นแบบของแบบ
ไม่ผิดหวังครับดีใจดีใจมาก ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตแล้วก็มีกำไลที่มอบให้ด้วยใช่ครับ
เออ
อยากได้อะไร
ก็อยากได้รถสปอร์ตเหมือนเดิมครับ
ของขวัญให้ตัวเองมีอะไรบ้าง
ตัวเองปีนี้ที่อยากจะ รอยยิ้ม
เออ
มอบรอยยิ้มให้กับ
แล้วมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆไหมแบบเตรียมตัว
ใช่ ตัวมีโปรเจกต์เดือนหน้ามีโปรเจกต์รักนัตวาน
อ่า
ครบรอบ5 ปี
ก็เป็นของขวัญที่จะมอบให้แฟนๆด้วย
ใช่
วันไหนนะวันไหน
ประมาณปลายเดือนมิถุนา
ไปเดือนมิถุนา
ใช่ครับ
เพลงใหม่เรามาหรือยังคะ
เพลงใหม่มาแล้วครับเพลงใหม่ฝากด้วยนะครับ BYS ปล่อยในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ครับ
เป็นเพลงแนวไหน
เหมือนเดิมเลยขอบคุณแฟนคลับครับ
เหมือนเดิม <laughs> เอาเหรอ
ใช่
ก็คือเป็นเพลงที่มอบให้แฟนคลับด้วย
ใช่ครับ
ก็คือจะได้ฟังกันวันนั้นเลย
ได้ใช่ครับ
รอฟังสดนะ
ก็ตามจริงทุกคนได้ฟังสดแล้วในวันเกิด
อ่า
ในวันที่ 23 มีปล่อยเพลงเต็มครับ
MV มีด้วยใช่ไหมฮะ
มี MV ด้วยครับ
โอเค
อย่างเรื่องทำบุญเหรอคะพี่ปายเรื่องทำบุญกับแฟนคลับเรามี โปรเจกต์กับที่วัดขอนแก่นอะไรอีกไหม
ปีนี้มีโปร ไปร่วมทำแล้วก็คือกระเบื้องของโบสถ์ใช่ร่วมแล้วครับ
ของที่
ของที่วัดใบบุญผาสุกการามจังหวัดขอนแก่น
แก่นก็คือร่วมงานร่วมกับทางพี่นุ๊กด้วย
ก็ร่วมด้วยกันครับแล้วก็มีการสร้างเมรุที่วัดศาลาแรงด้วยครับ
ถึงไหนแล้วครับ
เมรุก็
เสร็จยังอะไร
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ก็ยังคงทำบุญร่วมกันด้วย
ใช่เพราะว่าเรามาจากคู่บุญ
หลังจากนี้ล่ะคะจะมีโปรเจกต์คู่กันอีกไหมงานใดๆอะไรอย่างเงี้ย
มีโปรเจกต์คู่กันอีกแน่นอนครับผม
ก็รอติดตาม
รอติดตามเลยครับ แน่นอนครับ
โอเค เจอกันนะครับบ๊ายบาย